ก็สวัสดีน้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่จะมาสุ่มเพชรเว็บ Lucky Store นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะสุ่มเราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลนิดหนึ่งนะครับ
Okay.
ก็สามารถดาวน์โหลดทั้ง Google Play แล้วก็ App Store ได้แล้วนั่นเองนะครับขั้นแรกเราไปเติมเครดิตกันก่อนนะครับ ช่องทางการเติมเครดิตนะครับ ก็มีทั้งหมด แปด ช่องทางนะครับ โคตรเยอะนะครับน้องก็สามารถเลือกได้เลยนั่นเองนะครับ
Okay.
เดี๋ยววันนี้พี่จะมาแนะนำนะครับสำหรับ True Wallet คิว อาร์ Code นะครับให้น้องกดเข้าไปที่นะครับ Wallet คิว อาร์ Code นะครับสังเกตนะครับมันจะมีคำว่าฟรีค่าธรรมเนียมนะครับเอออันไหนที่ไม่มีแบบฟรีค่าธรรมเนียมนะครับให้น้องกดเข้าไปนะครับเมื่อน้องๆกดเข้าไปนะครับมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับคนไหนที่ทำไม่เป็นนะครับน้องก็สามารถกดดูวิธีการใช้งานระบบได้เป็นแบบนี้นะครับคนไหนที่เข้าใจแล้วก็กดปิดนะครับก็จากนั้นนะครับเราก็ระบุจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเข้าเว็บไปนะครับพี่หนึ่งร้อยบาทนะครับจากนั้นนะครับให้กดยืนยันการทำรายการนะครับแล้วก็รอสักครู่นะครับนี่ครับ success นะครับรู้ว่าสำเร็จนะครับก็จะขึ้น pop up แบบนี้มานะครับนี่นะครับ คิว อาร์ Code แบบนี้เลยนั่นเองนะครับน้องจากนั้นนะครับให้น้องถ่ายรูปหน้าจอนะครับคนไหนที่มี
Okay.
iPhone ก็สามารถแคปรูปหน้าจอตามแบบพี่ได้เลยนั่นเองนะครับเปิดแอป True Wallet ขึ้นมานะครับมันจะมีคำว่าสแกนนะครับให้น้องกดเข้าไปนะครับ
Okay.
จากนั้นนะครับให้เลือกรูปภาพนะครับจากนั้นนะครับกดเข้าไปนะครับนี่นะครับเรียบร้อยนะครับการทำรายการสำเร็จง่ายๆแบบนี้นะครับน้องๆโคตรง่ายครับก็ในส่วนของเครดิตนะครับเข้ามาแล้วนะครับไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับสำหรับวิธีการเติมเงินแบบ คิว อาร์ Code นั่นเองนะครับก็โอเคครับน้องๆเดี๋ยวเรามาสุ่มเพชร
Okay.
Free Fire กันนะครับก็ครั้งละสิบเครดิตนะครับโอ้โหได้สามร้อยสิบสี่ diamond นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเพชรเข้าเลยหรือเปล่านะครับนี่นะครับเพชรเด้งเข้าเลยนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อนะครับคนไหนที่ได้แบบนี้นะครับอาจจะหยุดก็ได้นะครับว่าอาจจะสุ่มต่อแบบพี่ก็ได้นะครับน้องๆเดี๋ยวลองไปสุ่มกันดูนะครับนี่ครับ หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรนะครับโอ้ยนี่เพชรเด้งเข้าตัวแล้วก็ได้รับไอเทมทันตาเลยนะครับนี่นะครับน้องๆโหเด้งแบบนี้นะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อนะครับสำหรับเว็บ
Okay.
Lucky Store นะครับน้องๆถ้าเกิดไม่เชื่อพี่นะครับน้องๆลองไปสุ่มเว็บอื่นแล้วก็ลองกลับมาสุ่มนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะครับโอ้โหเกินถ้าเกิดคนไหนที่ได้เยอะแบบนี้นะครับก็แนะนำให้หยุดกันนะครับคนไหนที่แบบนี่ <laughs> คนไหนที่ไม่หยุดมันจะเป็นแบบนี้นะครับเออก็เราไปสุ่มกันได้นะครับสำหรับเว็บ Lucky Store นั่นเองนะครับก็ในส่วนของเว็บ Lucky Store นะครับน้องๆลองไปสุ่มกันดูนะครับคนไหนที่โชคดีแบบพี่นะครับก็อาจจะได้เพชรเยอะๆแบบนี้นะครับพี่ก็ได้มาประมาณ สี่พัน กว่าเพชรนะครับเว็บเปิดมายาวนานนะครับสุ่มเพชร Free Fire ต้อง Lucky Store เท่านั้นนะครับน้องๆ
Okay.
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับเราพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่อง เอส คิว ไฟว์ Channel เหมือนเดิมนะครับอยู่กับพี่บิ๊กนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับมาดูกันนะครับว่าในส่วนของกิจกรรมจะมีวิธีการเล่นแบบไหนนะครับแล้วก็ในส่วนของปืน Evolution นะครับถ้าเกิดแบบอยากอัพเต็มให้แบบเลเวลสี่อะไรประมาณนี้นะครับจะหมดทั้งหมดกี่เพชรนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวกิจกรรมกันนะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับ แปด ทีการันตี mp5 นะครับศรัทธาแห่งแสงนะครับ สว่างตาเพราะแสงไฟนะครับ อัพปืนใหม่แห่ง อี โว นะครับ โอ้โห น้องๆ คิดดูดิ แคปชั่นโคตรกวนนะครับ แล้วก็กิจกรรม Shopee Pay นะครับ ลูกค้าใหม่คุ้มเวอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นในส่วนของกิจกรรมกันนะครับ ก็เหมือนแบบที่พี่ spoil ไปนะครับ เป็นในส่วนของ แปด ทีการันตี mp5 นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ Platinum Destiny นะครับ ก็เป็นตัว mp5 Evolution กระบอกต่อไปนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับก็ถ้าเกิดเหมาหมดตู้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เพชรนะครับ เออ ก็แล้วก็มีอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นในส่วนของ Wing of Destiny นั่นเองนะครับ ก็ปีกแห่งแสงนะครับ ตัวนี้ก็เอาออกได้ สอง ชิ้นนะครับ เก้า เพชรไม่ออกนะครับ ต่อไปนะครับ ยี่สิบเก้า เพชรนะครับ ก็น้องๆคนไหนที่แบบ เก้า เพชรแล้วออกนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับ <laughs> ตอนนี้ไม่ออกนะครับ เก้าสิบเก้า ไม่ออกนะ ต่อไปนะครับ เก้าสิบเก้า เพชรนะครับ โอ้โห นะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมแบบนี้นะครับ ก็ให้น้องๆเตรียม เตรียมแบบเตรียมเพชรไว้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เพชรนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเหมาตู้นะครับ เออ เป็นแบบกิจกรรม แปด ทีการันตีเหมาตู้อะไรประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ได้ในส่วนของร่มชูชีพนะครับ แล้วก็ในส่วนของปืนออกอันสุดท้ายนะครับ ก็น้องๆคนไหนที่สนใจเติมเพชรแบบเมลพานะครับ ก็สามารถทัก Facebook พี่มาได้นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ถูกๆเลยนะครับ เออ ก็จัดให้กับ mp5 นะครับ สนใจมาเติมได้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เพชรนะครับสำหรับ mp5 Platinum Divintini Platinum แห่งแสงอะไรประมาณนี้นะครับ เออ ก็ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เพชรนะครับ ก็เดี๋ยวในส่วนของคลิปนี้นะครับ พี่จะอัพให้เต็มเวลสี่นะครับ มาดูกันนะครับว่าคนไหนที่แบบงบน้อยๆนะครับ เวลสี่จะต้องใช้ประมาณกี่เพชรนะครับ ก็ใช้ สามสิบ ก่อนนะครับ เพื่ออัพเป็นเลเวลสองนะครับ ก็นี่นะครับ แนะนำนะครับ คนไหนที่อยากแบบอัพเต็มเลเวลเจ็ดนะครับ น้องซื้อ แปดสิบ กล่องนะครับ มันจะได้ลดราคาประมาณ เจ็ดร้อย เพชรนะครับ เมื่อเราใช้ในส่วนของคูปองลดราคานั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะเอาแค่เลเวลสี่นะครับ ก็ให้น้องๆ ใช้เพียงแค่ สิบ กล่องนะครับ เออ กด สิบ แล้วก็ลดราคานะครับ มันจะช่วยประหยัดนะครับ ก็ซื้อประมาณสัก สามสี่ ครั้งนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย เพชรนะครับ ก็นี่นะครับ ซื้อทีละสิบพอนะครับน้องๆ ก็เดี๋ยวเราไปอัพ อัพเวลกันก่อนนะครับ ดูกันนะครับว่ามันจะพอหรือเปล่านะครับ ได้มา หนึ่งร้อยหกสิบสี่ อันนะครับ โอ้โห ต่อไปนะครับ เลเวลสามนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเลเวลสี่นะครับ ขาดอีกประมาณ สี่สิบหก อันนะครับ ก็ สี่ร้อยหกสิบ ก็ให้น้องๆกลับไปซื้อนะครับ สิบ กล่องนะครับ ก็ในส่วนของเลเวลหนึ่งนะครับ จนถึงเลเวลสี่ใช้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เพชรนั่นเองนะครับ เออ แล้วก็รวมกับปืน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เพชรนะครับ ก็ประมาณหนึ่ง ประมาณเท่าไหร่ สามพัน กว่าเพชรนะครับ เออ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับพี่ซื้อปืนในราคา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เพชรนะครับแล้วก็อัพตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะครับจนถึงเลเวลสี่ใช้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เพชรนั่นเองนะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับปลดล็อก ability ในส่วนของเลเวลสี่นั่นเองนะครับนี่นะครับเลเวลหนึ่ง เลเวลสี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปถือโชว์กันเท่ๆนะครับ นี่ก็เป็นนะครับ damage สองอัตรายิงหนึ่งนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของกิจกรรมเติมเพชรนะครับของ Shopee Pay เมื่อกี้นะครับ ก็ให้น้องเข้าไปที่ Shopee Pay นะครับ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมสงกรานต์นะครับสร้างห้องเล่นน้ำนะครับก็สร้างฟรีนะครับหนึ่งวันสำหรับวันที่สิบหกหรือว่าวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็หมดไป หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเพชรบวกกับหนึ่งพัน
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
หกร้อย เพชรนั่นเองนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับมีประมาณนี้นะครับฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ต้อง
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอช คิว ไฟว์ Channel สะสมเหรียญอุ้ยออกโคตรง่ายนะของทางเรียกมาก่อนเรียบร้อยนะครับส่วนโทเค็นนี่นะครับท่าปักธงนะครับ เอช คิว ไฟว์ Channel